ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง สิบสอง ราศี ดวงของชาวราศีเมษ การเงินคึกคัก ความรักสดชื่น ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้ การเงินคึกคัก ความรักสดชื่น นั่นคือ ชาวลัคนาราศีเมษ คำพยากรณ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีเมษเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะดวงของชาวราศีเมษ ในเวลานี้ ชาวลัคนาราศีเมษ มีเกณฑ์ดวงชะตาเปลี่ยน จากดาวเคลื่อน เดือนย้าย ในวันที่ สามสิบ เมษายน ดาวพฤหัสบดี โคจรโยกย้าย จากราศีเมษ เข้าสู่ราศีพฤษภ เรือนการเงิน รวมไปถึง ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวตัวแทน การเงิน ความรัก โคจรเข้ากุมชะตา ชาวราศีเมษ ซึ่งแปลว่า ชาวราศีเมษ จะวนเวียนอยู่กับเรื่องการเงินค่ะ และเรื่องของความรัก โดยเฉพาะในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ดาวพุธ โคจรเข้าสู่ราศีเมษ เจอกับดาวศุกร์ ได้เป็นคู่ธาตุ และมุมของดาว คู่สัมพันธ์ ทับเรือนชะตาอีกคู่หนึ่ง ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ ได้เป็นคู่สมพล ทำให้การเงินและความรักมีเกณฑ์คึกคัก สดชื่น ดังนั้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ไปอีกหนึ่งปีเต็ม ชาวราศีเมษ มีเกณฑ์รวยแบบติดจรวด เป็นมหามงคลโชค มหามงคลชัย ว่าทั้งเรื่องการเงินก็จะคึกคัก ความรักก็จะสดชื่นมงคลเสริมชะตา ไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏ ภาคกลางที่ภูเขาทองวัดสระเกศ กรุงเทพ วัดทรงธรรม จังหวัดสมุทรปราการ วัดแค จังหวัดสุพรรณบุรี และวัดป่าโสพล จังหวัดลพบุรี ภาคเหนือ วัดบ้านเด่น จังหวัดเชียงใหม่ ภาคอีสาน วัดศาลาลอย จังหวัดนครราชสีมา และในวันวิสาขบูชานี้ จะมีพิธีบวงสรวง เททองหล่อพระชัยเมืองมงคล เป็นพระชัยองค์ใหญ่ประจำเมืองโคราช ไปเขียนแผ่นทองอธิษฐาน ซึ่งเขียนได้ตั้งแต่บัดนี้ ไปกราบสักการะหลวงพ่อเงิน ที่วิหารหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน เพื่อให้เงินทองไหลมาเทมา ควรจะมีรูปหล่อ อนาถบิณฑกะมหาเศรษฐี และองค์วิรูปักโขอธิบดีนาคราช ต้องมีติดตัว เป็นมหามงคล เสริมหนุน กระทุ้งดวงชะตา ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ